Vlad and Niki.
สวัสดี
ว้าว ของเยอะจังเลยนะคะ
ของหวานแบบไหนที่คุณอยากได้
อันนี้ฮะ โอ้ไม่ได้เลย
ถูกต้องเลยคริส คุณต้องใช้เหรียญเพื่อซื้อของหวาน และคุณต้องช่วยญาติของคุณ
โอเคฮะ คุณยายฮะคุณยายฮะมีอะไรให้ผมทำไหมฮะ
โอ้ กำลังจะซักผ้าพอดีเลยช่วยยายหน่อย
ได้เลยฮะ
ทีนี้เราก็ต้องใส่ผงซักฟอกตาม
เริ่ม
ไปเร็วเข้าเควสเปิด
ไปกันเถอะครับไปกัน ดูสิฮะผมได้แล้วฮะ
ใช่แล้วเลยจ้า
ขอบคุณนะคะคุณยาย คุณลุงฮะ
อะไรนะ โอ้โหเหรียญใส่ตรงนี้
เย้เย้เย้ได้กินแล้ว อ๋อได้แล้วล่ะนี่ไง ยอยอ่ะ คุณลุงฮะเดี๋ยวให้ผมช่วยไหมฮะ
ดีเลย
ได้เลยครับ
เธอช่วยลุงได้มาก ขอบคุณมากๆเลย
ไม่เป็นไรฮะ
นี่สำหรับเธอ
ขอบคุณฮะเย้ คุณลุงเชฟฮะ
โอ้ เลือกสิ
อันนี้ก็แล้วกันนะคะ
ตรงนี้กดปุ่มสิ
โอเคครับ อร่อยอ่ะ
งำงำงำ
โอ้ยจานเยอะจริงๆเลยนะ
คุณยายฮะคุณยายฮะเดี๋ยวให้ผมช่วยไหม
โอ้ดีจ้า
เรียบร้อยแล้วฮะ
โอ้เก่งจังเลยนะจ๊ะคริสนี่แน่อ๋อ อ่ะให้จ้ะ
ขอบคุณนะคะคุณยาย มาแล้วฮะ
เธออยากได้รสไหนดี
เอาอันนี้แล้วกันฮะ โอ้
อันนี้คริส
ขอบคุณครับ ใหญ่อ่ะ เฮ้ยห้องฉันสกปรกจัง งั้นทำความสะอาดกัน ชาดา โอ้ได้แล้ว คุณลองให้ดูสิ
ใส่เข้าตรงนี้เลย
โอเคครับ
นายอยากได้รสอะไรดี
สีเนี้ย คุณลุงล่ะฮะ
รสโปรดของฉันรสส้ม
นี่ครับ
ขอบคุณคริส อร่อยและสดชื่น จำไว้เด็กๆช่วยญาติของพวกเธอเสมอพวกเขาจะรู้สึกขอบคุณเธอ
เย้คริสโตเลย เฮ้ยฉันรู้แล้ว โอเค ว้าว
โอ้
ฮะลุงครับ
ตรงนี้
เรียบร้อยฮะ
ขอบคุณนะคริสดีขึ้นมากเลยไปเล่นข้างนอกกันไหม เล่นบอลกัน
ลุงฮะ ระวังตัวนะ
โอ้ไม่ โอ้โห
โอ้ยอีกแล้วเหรอ
จมูกลุงเจ็บ
โอ้ฉันรู้แล้ว เฮ้ยนี่ไงล่ะ ตอนนี้เราไม่เป็นไรแล้วนะฮะ
เย้ ไปต่อกันเถอะ
พร้อมแล้วฮะ
พร้อมแล้วลุยเลย ระวังนะระวังคริส
เฮ้ย
โอ้ไม่คริส คริสนายโอเคหรือเปล่า
ไม่ฮะดูสิฮะ
อย่าห่วงนะคริสลุงจะช่วยนายเอง
อ๋อ เย้ขอบคุณนะคะคุณลุง
คริสดูสิว่าลุงมีอะไรให้นาย
โอ้
ฟองอากาศมากมายโอ้โห
ไม่ฉันอยู่นี่ฮะ ไม่ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่นี่อยู่ตรงนี้นะไม่ นี่นายพอได้แล้วตาฉันแล้วนะ ฮะนายอยู่นั่นเหรอ เฮ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคริสเป็นไรเปล่าใช่ได้เจ็บอ่ะ อ๋อฉันรู้แล้วล่ะ นายอยากจะได้อันไหนอ่ะอันนี้แล้วกันโอเคโอ้ยตรงเนี้ยอันนี้เหรอ เย้ เฮ้ย ว้าวว้าว ว้าว โอ้ย ไม่เป็นไรเปล่าเจ็บอ่ะอ๋อรู้แล้ว แม่ ขอบใจนะคริสเย้ เย้ไปเร็ว แม่ฮะแม่ฮะแม่ฮะผมอยากเล่นฮะแม่
แม่ยุ่งอยู่นะโทษที
แต่ว่าผมอยากเล่นนะฮะ
ถ้าอย่างนั้นเอานี่ไปเลยจ้ะ
ขอบคุณฮะแม่
<laughs> ไม่เป็นไรจ้า
นี่ไง โอ้ยสระว่ายน้ำเรา No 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 โอ้แม่ฮะแม่ฮะสระว่ายน้ำผมมาพังแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรนะอ๋อ ลองใช้อันนี้ดู
เย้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  เย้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  สนุกจุงไป เอ อนอะไรเนี่ย อุ้ยอยากได้ของเล่นใหม่ ฮะ ว้าวสุดยอดเลยอ่ะ พิว พิวพิว ทีนี้ก็ได้เวลาจัดงานปาร์ตี้ ฮัลโหลฮัลโหล ได้เลยจะจัดงานปาร์ตี้เหรอใช่แล้วใช่แล้วมาเลย เย้ ไปเล่นได้แล้ว
โอ้เด็กๆสวัสดีเข้ามาสิไง แปะมือกันและเธอ ความสนุกเป็นความคิดที่ดีแต่คุณต้องเปลี่ยนชุดก่อนมานี่สิ กระโดด พร้อม
ว้าว
ต่อไปมาสิ ไปกันเถอะกระโดด
เย้ โอ้แล้วชุดของผมอ่ะ
โอเคเข้ามาสิกระโดดกระโดด เด็กๆมาสนุกกันเถอะเย้
โอ้โห เย้ มาตีกัน
โอ้เลเลเลฮะ
นี่ทุกคนดูดิ ฉันอยากได้ฟองสบู่อ่ะ
เสียงอะไรกันล่ะเนี่ย
ทุกคนตามฉันมา ไอ้นี่แน่
บางทีเธออาจอยากได้น้ำปั่น สับปะรดเสร็จแล้ว อันต่อไปคือ แตงโม แตงโมเสร็จแล้ว ได้เวลาเพลิดเพลินกับน้ำปั่นเพื่อสุขภาพแล้ว โอเคครับเด็กๆ
ทุกคนไปเร็วเข้า โอ้ สนุกจังให้สนุก
โอ้ย อะไรกันเนี่ย อ๋อ นี่เด็กๆทำอะไรกันนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะมานี่เลย เฮ้ยบ้านเนี้ยห้ามจัดงานปาร์ตี้นะเข้าใจไหม
ขอโทษนะตอนนี้เรารู้แล้ว
โอเคถ้าอย่างนั้นปะไปกันได้แล้วมาเร็วเข้า <laughs> อ่ะนี่จ้าโอเคนะ
ไป
ดีจังเลยนะที่ได้ใช้เวลากับเพื่อนแล้วก็ครอบครัว